สวัสดีครับ อันนี้เป็นต้นที่เสียหายนะครับ เปลือกร่อนเปลือกแตก อันนี้ ใช้พาราไวท์ด้วยนะครับ แล้วก็มาบำรุงรักษาได้ประมาณจะเดือนนึงนะครับ ดูน้ำยาง น้ำยางออกเต็มเลยครับ นี่ครับ ต้นที่สองนี่ ทาพาราไวท์นะครับ นี่มีต้นที่สาม ต้นจะไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าเปลือกมันร่อนมา 3-4 ปีแล้วครับ เพิ่งจะมารู้จักกับพาราไวท์ นี่ครับนี่น้ำยางออกดีมาก แล้วก็ทาไปที่แผลนะครับ ที่เราเปิดกรีด เห็นไหมครับ นี่ครับเนี่ย ต้นที่ผมทำไว้ ผมขูดออกหมดเลย นี่ครับ น้ำยางสี่มีดนะครับ เนี่ย แผลนี่กรีดสี่มีดแล้ว น้ำยางก็โอเคครับ กลับมาเหมือนเดิม นี่ครับ นี่มีอีกหลายต้นเลยครับ เพราะว่าปัญหามันเยอะมาก ที่ไร่มันจะเปลือก มันแตกเนี่ยครับ เปลือกแตกแล้ว มันไม่ไหลเลย เขาก็เก็บไว้หลายปีนี่ครับ เนี่ย เปลือกแตก นะครับ แล้วดูน้ำยางที่ออกมา นี่ครับ มีหลายต้นอยู่เดี๋ยวพาไปดูอีก เป็นร้อยต้นนะครับ ตรงนี้ที่พื้นที่ 17 ไร่ แปลงเนี้ยมันเสียหายประมาณ 200-300 ต้นนะครับ แล้วผมเพิ่งจะมาฟื้นฟู อันเนี้ยต้นที่แบบขี้เหร่สุดๆเลยอันนี้ ยังออกนะครับ น้ำยางดู นี่ดูครับ สี่มีดนะครับ เต็ม เปิดกรีดได้ประมาณ 2 อาทิตย์ เพราะฝนตกด้วยก็หยุดกรีดเนี่ย ดูนะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ครับ เปลือกเป็นไงครับ เปลือกเละ เละมาก ผมก็ขูดออกหมดเลย แล้วก็ทาพาราไวท์นี่ครับ สั่งพาราไวท์มา 4 ถึง 5 ขวด 4 ขวดครับ นี่ อันนี้ต้นมีปัญหาก็ ทาแล้วก็ กรีดเนี่ย เปลือกเสียหมดเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทีมงานพาราไวท์